เออ
นี่ดิวะ
โอ้โห ทางมันขนาดนี้เลยเหรอ
เหยียบใส่เนินด้วยเอาดิมาดิมากับกูดิขับผ่านแล้วตึงตึง
มา เออ เรามันคนจริง
อะไรเนี่ยอ๋อตกใจ
เออเหยียบ40นะเว้ย
ก็เอาดิครับโอ้มันเว้ย ไอ้เจนถนนไหนชำรุดจะบอกกูเลย ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
เดี๋ยวพี่เผือกเปิดกันแบบถ้าตรงนี้มี GPS Survey ให้นิดนึงค่ะ
ไม่เปิดมึงเปิดดิ
เปิด ดูเป็นพิธีกรหลักมั้ง
เอาลองดู
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
ฝึกไว้เราจะได้มีรายการของตัวเอง
พี่เผือกก็จะไม่ทำแล้วใช่ป่ะอันเนี้ยอ๋อ
ทำมาทำอะไรวันนี้เอาบอกโจทย์เข้าไป
ก็คือมันสืบเนื่องมาจากเทปพี่แมทพี่แต้วที่พี่เผือกบอกว่ากูไม่อยากมาแล้วทางแคบ
พอนะไอคอนเทนต์ที่แคบเนี่ยพอนะช่วยดูรถกูด้วยนะฮะมึงไปที่สูงมึงไปลุยโคลนลุยอะไรก็ได้มึงอย่าพากูมาที่อย่างนี้นี่นะพูดแล้วยังเกิดวันนั้นเบียดอะไรขึ้นไปเนี่ยทำยังไงแล้วในแง่ภาพเนี่ยโอ้ยดูจากนั้นมันไม่เท่าที่กูขับจริงอีก 18,000 ล้านเท่า
ไม่อยากมาแล้วที่แคบอยากไปเอาไปขับวิบากขึ้นเขาก็ได้อะไรก็ได้
ให้มันสมสมรรถนะหน่อย
วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปโต้คลื่น
อะไรอ่ะ โต้คลื่นอะไรวะ
เห็นในข่าวไหมที่เขามีทางแบบเหมือนมอเตอร์คอร์สป่ะที่เขาเรียกกันอะที่มันเป็นทางอย่างเงี้ย
เฮ้ยให้ไปแบบโดดดินเลยเหรอ
แบบรืดบึ้นบึ้นบึ้นอะ
บ้ามีสนามเหรอ
นี่ไม่ต้องสนามถนนนี่แหละ
คุณนึกว่ามึงจะพาไปแบบว่าสนามแบบรถจำ
เอานี่ไปรถจ้ะ
มันอยู่เส้นไหนนะ local road local road กับ motorway ต่างกันไง
ไม่รู้หนูไม่รู้
local แปลว่าถนนท้องถิ่นส่วน motorway คือถนนเชื่อมระหว่างจังหวัด
เนี่ยสมศักดิ์ศรีพิธีกรจริงๆ
อันนี้ความรู้รอบตัวหายไม่ต้องเป็นพิธีกรก็รู้ได้ ด้านขวามือนี่จะเป็นนี่น่าจะเป็นรถไฟฟ้านะใช่ไหม
สีแดงค่ะสีแดง
ไอ้โฮปเวลยังอยู่วะหรือมันกลายเป็นอันนี้ไปแล้ววะมันจะมหัศจรรย์มากถ้าเราสามารถเอาเสาโฮปเวลมาทำเสาไฟฟ้ารถไฟฟ้านี่ได้เลย
เราจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยคุ้มเงินจังอะไรอย่างงี้ขึ้นมาเลย
กลับรถตรงนี้ครับ แล้วก็มันจะถึง local road ที่เป็นทางแบบโดดดีดงนะครับ
โดดดีดง
เฮ้ยโอ้ตายแล้วมีการตั้งชื่อถนนด้วย
ถนนโดดดีดง
นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
คือเหมือนว่าตรงกลางอ่ะมันจะเรียบส่วนมันจะโดดดีดงอ่ะซ้ายขวา
เดี๋ยวเราไปทางขวาดูแล้วกันเลนนี้ดูไม่ค่อยมีคนวิ่งดีเอาแล้วมาดิ
โอ้โหนี่ไงอ่ะ เริ่มโดดดีดง
ไม่เบรกไม่เบรกนี่ไง
ของจริงไป
มาดิมาดิ
บูมบูม โอ้
มา
โห ทางมันขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมันว่ะ เนี่ยไม่ต้องเบรกนี่เคยขับรถลุยไอ้พวกตอนี่โดยไม่ต้องเบรกไหม รถกูคุ้มก็วันนี้แหละ
ไอ้พวกต่อย
แม่งแล้วไม่ได้เป็นแค่เส้นนี้นะอย่างเงี้ย ถนนวิภาวดีเส้นหลักก็เป็นนะเว้ย
เขาอ๋อแต่เขาติดว่าถนนชำรุดนี่ไงถนนชำรุด
ถนนชำรุดโปรดใช้ความระมัดระวังเขาก็เตือนแล้ว
แล้วทำไมเขาไม่ทำให้มันดีอ่ะ
โอ้โหนี่ไงเส้นนี้มันเลยมึง
เออไปโอ้อันนี้ขนาดแค่มองก็คือเห็นว่าเป็นคลื่นแล้วอะ
ทดสอบสมรรถนะนี่ไงล่ะนี่แค่ขับสองล้อนะเดี๋ยวอีกรอบนึงกูใส่โฟร์วีลไหมล่ะ
ปึ้งปึ้ง ปึ้ง เออ นะแต่เขาก็ติดเตือนไว้หมดเลยนะว่าถนนชำรุดถนนชำรุด
พอมันมีข่าวปุ๊บก็แปะป้ายกันเลยดูสิฟอนต์ใหม่ใช่ไหมไม่งั้นซีดนานแล้ว
นี่นี่
เลย
พี่เผือกมองด้วยตาเห็นป่ะว่ามันเป็นคลื่น
ตากูก็ไม่ได้ก็เห็นสิวะ
เนอะไม่กลัวคนดูเขาไม่รู้สึกไง มันเหรอมันโอ้โหโยกโอ้โหโยก
นี่ไง
แล้วขับแบบนี้มันจะไม่มีปัญหากระโชกเหรอ
ถ้ามันจะมีปัญหาแล้วมันจะเกิดมาเป็นรถจี๊ปทำไมอ่ะ
อ่า หมายถึงว่าแบบรถอื่นอย่างเงี้ย
ถ้ารถอื่นเอาไปดิเรียบร้อย มาดิเห็นไหมไม่ต้องเบรกเรารู้สึกเราเป็น king of ถนนลูกรังไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
คิงออฟลูกลัง
เฮ้ยมันดีว่ะ
เออ
เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลนเข้าเลนซ้ายดูบ้าง
เออเราลองไปเข้าแต่ว่าระยะทางมันก็ยาวอยู่นะอันที่แบบ
นี่ดิ เอารถมาให้มันถูกวัตถุประสงค์ของยานพาหนะไม่ใช่ว่าเอากูไปขึ้นตึกอะไรก็ไม่รู้
ระหว่างเป็นเนินอย่างนั้นอะกับถนนเป็นหลุมอะ
ได้หมดอะ
แบบไหน ขับยากกว่ากัน
หลุม
หลุมมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าตกปุ๊บแล้วโช้คแตกอย่างนี้เลยปะ
ตกไปทีนี่มัน มีเปอร์เซ็นต์ที่มันมีเปอร์เซ็นต์ที่ตกไปปุ๊บมันเสียหายเลยอะ
แต่ประเทศไทยก็หลุมเยอะเนาะหลุม
มันมีทั้งหมดอะ
เนิน
แล้วก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่วางไอ้เนินตึกเนี่ยอยู่ในที่ประหลาดประหลาดอะเยอะ
ไอหลังเต่าเงี้ยเหรอ
แล้วแม่งต้องดีไซน์ให้หลังเต่าแม่งอันเล็กนิดเดียวแต่รถกูเด้งชิบหายเลยไม่รู้ว่า
มันชันปะ
มึงวางเหี้ยอะไรไว้น่ะแม่งคือเป็นลูกเล็กๆเหมือนไม่มีอะไรแต่ขับผ่านแล้วตึงตึง อะไรเนี่ยอ๋อตกใจ อะไรเนี่ยเบาลงหน่อยแม่งอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้มันเด้งเหี้ยอะไรไอ้ขนาดนี้ไม่รู้ใครมันคำนวณนะว่ามันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนให้รถเราได้ขนาดเนี้ย
หนูว่า เขาไม่ได้ทำให้มันแบบราบลงมาสำหรับรถขึ้นชะลอแต่มันแบบทำมาให้รถคว่ำอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีสูตรกันหรือเปล่าว่าต้องลูกเท่าไหร่มันถึงเด้งแรงตึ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 งโอ้
ก็เด้งเด้งซะ
ย รถกูพังหมด
แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะเกิดจากเสามาทีหลังป่ะคะถนนมันถึงแบบโดนงัดขึ้นมา
นั่นก็แปลว่าอะไรอ่ะถนนทรุดใช่ไหมแล้ว
อย่างนี้แปลว่าถมไม่ดีป่ะ
ทำใหม่ๆก็ดีอ่ะแต่นั่นก็พังง่ายหน่อยไอ้เหี้ยวัสดุอ่ะ
อ๋อ เราลองไปทางซ้ายได้
รถ
ไปซ้าย ไปเออ
ไม่เบรกไงนี่เหยียบใส่เนินด้วยเอาดิมาดิมากับกูดิ
นี่มา เออ เรามันคนจริงเรามันคนจริงไปไป
อีเอ้ย go anywhere เว้ย
ไปโอ้
ไปไปไปรถเก๋งหลบไป
ซ้ายนี้ โอ้ขวาก็ขึ้น
นี่
ไป
เช็ดนี่
ขึ้นทุกอันเออไปเออไป
นี่ มันเว้ย
รถเด้งเออไป วู้วู้ วู้
ไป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  ใครไม่ไหวก็หลบนะครับ
เออรถแรงมันอยู่ตรงนี้ เหมือนเล่นรถไฟเหาะเลยเออเหยียบ40นะเว้ย ไป
ปรากฏแม็กดุ้งล้อหัก
ไปไปโอ้
มาดิมาดิก็เอาดิครับถนนไหนชำรุดจะบอกกูเลย มันเหลือเกิน
บ
เหยียบืใส่ดิครับมีเนินให้เหินเปล่า
น เออ เก็บกดเหรอ เออ เออเออ
นี่ดิวะ
โอ้โห โอ้ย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 
โอ้มันเว้ย
โอ้ยคนโยกคนโยกโอ้ย
ไอ้เจนไอ้เจน มันไหมมึง
สนุกสนุก
โอ้ยมันดีเหมือนกันว่ะ
อุ้ยแล้วเวลามอไซค์เขาขับอ่ะ
เอาไม่ได้ดิมอไซค์นี่ล้มนะนี่มอไซค์มันแล้วมึง ดู
โอ้โหมันโอ้โห
นี่เงี้ยได้ภาพ เฮ้ยตรงนี้ก็ใช่ว่าจะเรียบนะเนี่ยดูเดี๋ยวเห็นไหม
ได้ไหม เออเนี่ย
ทำไมฟุตบาทแม่งเป็นงูเลยมึงเห็นป่ะ
เออจริง
ดูฟุตบาทแล้วก็รู้เรื่องแล้ว
อีคำแก้ว
เส้นวิภาวดีหลักยังพังแล้วนะภาษาอะไรจะแม่งขับเหมือนขับเรือ
เออแล้วไม่เข้าใจเวลาพวกท่อที่อยู่กลางถนนอย่างเงี้ยทำไมเขาวางฝาให้มันแบบปิดพอดีกับถนนไม่ได้ส่วนใหญ่เห็นนะต้องเป็นแอ่งไม่ก็ปูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถขับมาเร็วๆก็คือหน้าฟั่ม
เฮีย โทษทีโทษทีโทษ
<laughs> เมื่อกี้จามหรืออะไรนะ
ทีจามเฮีย
จามใช่ไหม
โทษ จามดิเห็นไหมสบายว่ะไม่เห็นทำอะไรเราได้เลยเอาสิโยนเข้าสิเราก็โยนเข้าสิว่า
กำลังคิดอยู่
ได้ถ้าสี่ล้อไม่ได้เดี๋ยว
ได้ ถ้าสี่ล้อมันสบายเดี๋ยวพาไปนั่งมอไซค์
เนี่ยตอนตัด on air นะให้เห็นตอนเตรียมด้วยนะว่าเนี่ยพิธีกรที่เป็นแบบรุ่นใหญ่เนี่ยเขา
เออ เออพิธีกรรุ่นใหญ่
หลังกล้องเนี่ยเขาช่วยน้องๆเนี่ยในการแบบเติบโตในสายงานนี้แค่ไหนเห็นไหม
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งอะไรเอาตรงนี้ออกทั้งหมดอ้าวเข้าตรงนี้ เฮ้ย ไม่เห็นยากเลยอะไรมอเตอร์ครอสเนี่ย
แหมรถมันอำนวยเราวันนี้แล้วก็สี่ล้อสบายใช่ไหมเดี๋ยวหนูพาขึ้นมอไซค์
ฮะ
เดี๋ยวพาขึ้นมอไซค์นี่ไงที่เขาสัญจรใช้ชีวิตกันเนี่ยนั่งมอไซค์กันเนี่ย
มอเตอร์ครอสเหรอ
เออที่มันต้องผ่านน่ะเดี๋ยวไปนั่งมอไซค์กัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจนนะครับจะเป็นคนอาสาครับ
หนูอาสาด้วย
อาสาไปนั่งนะครับรถจักรยานยนต์ครับและเราจะหาพี่วินสักคนหนึ่ง
สักสองคน
นะครับ
สักสองคน
ที่จะพาเจนคนเดียวนะครับ
และพี่เผือก
เพื่อที่จะไปลุยเนินลูกระนาดครับขอเชิญเจนลงจากรถครับ
เชิญพี่เผือกลงด้วยครับ
ไม่ไปหรอก
เดี๋ยวเราไปขึ้นมอไซค์กัน
ไม่ต้องคิดถึงมอไซค์มึงเอาข้ามตรงนี้ให้ได้ก่อนเอาไปสิไปสิไปสิ
เอ๊ะเขา
สวัสดีครับพี่วินครับสวัสดีครับมาดูไอ้ถนนเนี่ยมอเตอร์คอร์สเนี่ยพี่มันเป็นมานานยังพี่
โอ้ยนานแล้วไม่มีหน่วยงานไหนรับผิดชอบหรอก
เหรอ
กันไปเกี่ยงกันมา
ไม่มีซ่อมเลยเหรอ
ที่มันเป็นลูกระนาดเป็น
ที่มันเป็นคลื่นๆอ่ะ
ไม่ต้องไปเล่นทะเลเลยเล่นแย่มาก
<laughs> มาโต้ตรงนี้แทนเหรอคะแล้วมอไซค์คือขับกันยังไงคะขับตรงกลางเส้นป่าเลยเหรอ
ตรงไหนมีหลบก็พอหลบได้หน่อยตรงไหนก็เส้นป่าตรงไหนที่มันเรียบเขาจะมองออกไง
เรารู้อยู่ตรงไหนมันเนินเยอะ
เราจะไม่ขับเร็วไงไม่มีรถก็เล่นกลาง
ตรงกลางมันเรียบหน่อยเมื่อกี้ มีแบบเจ็บหนักไหม
ลองไหม
เอาเดี๋ยวลองให้น้องเขาลองเจ็บหนักดูสักที
<laughs> เอาแบบไม่เจ็บดีกว่า
ไปสำรวจเดี๋ยวลองนั่งซ้อนพี่เขาให้พี่เขาพาดูหน่อยว่า
เออ ไปด้วยกันขอคนละคันค่ะ
คนละคัน
พี่เผือกมีเรื่องตลกหนูว่าเคยนั่งรถหมวกแบบนี้แล้วหนูใส่อย่างนี้ด้วย
ผิดด้าน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อันนี้เล็กกว่าป่ะพี่
แล้วเพิ่ง อันนั้นเล็กกว่าอันนี้
เฮ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้เหมือนถึงไปพี่
คุณน้าบอกว่าผมไม่ไปนะครับเดี๋ยวพาไปล้ม
โอ้น้ายังไม่ชัวร์เลยเหรอนี่นะสละสิทธิ์นะบอกว่าเสียวล้มขนาด พี่วินยังไม่ชัวร์เลยอ่ะ
เอาไงอ่ะ
ทันเจนเอากระโดดด้วยฮะ
โดดได้แต่อย่าล่วงพอค่ะ
ตั้งลำรอก่อน
โอเคไป <laughs> เราไปดูกันว่าพอนั่งมอไซค์แล้วจะเป็นยังไง
ไม่เห็นมีการดำเนินการอะไรเลย
โอ้เดี๋ยวเขาน่าจะมาซ่อมนะพี่มันเป็นเยอะ
ตื่นเต้นอ่ะปกตินั่งมอไซค์ไม่เคยตื่นเต้น
กำลังจะกลับรถเข้าสู่ ลูกระนาด
เรากำลังจะเข้า ถนนเส้นที่ เป็นลูกคลื่นแล้วนะคะ
โอ้ ไปโอ้โหเอาหนังนี้เลยอ่ะพี่ โอ้โหเดี๋ยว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  เฮ้ยเบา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 โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันเด้งนเด้งโหดเหมือนกันนะพี่ นี่เราวิ่งไม่ได้เร็วมากนะ
คุณน้าหนูกลัว
โอ้อันตรายว่ะ โอ้โหเบาเบาเบา นี่เบาแล้วเนี่ย
เบาแล้วเนี่ย
โอ้โห
เมื่อกี้คือลูกเมื่อกี้คือขาลอยอ่ะ
โอ้โห มันจะวิ่งกันยังไงอย่างเงี้ยโอ้โห เออเออเว้ย เออเออ เออเอ้ยเว้ยโอ้ตายโหมันเป็นยาวทั้งเส้นเลยโอ้ย
โห โอเค
เรียบร้อยครบรอบ
คุณน้าเขาบอกว่าถ้าขับเลยไปอ่ะก็จะมีอีกเต็มเลยที่เป็นคลื่น
โอเค โอ้ครบรอบพอดีเรียบร้อยใครที่อยากจะมาเนี่ยสนุกกับพี่เนี่ย ก็คิดเป็นรอบแต่ไม่รู้คุ้มค่าโช้คค่ารถค่าช่วงล่างหรือเปล่าเป็นไงคันนี้
หนูขาลอยเลยอ่ะ
ลอย
ตอนขึ้นมันแบบบึ้มเหมือนกระโดดอ่ะ
คือเอาจริงนะพี่เขาขับไม่ได้เร็วเลยนะ
ใช่
คือมันไม่ได้เร็วแต่มันโดดเว้ย
เขาแบบอยากเห็นคนไทยบินได้อย่างงี้ป่ะ
อยากเห็นมอเตอร์ไซค์บินได้แหละมากกว่า
<laughs> แบบบรื้นอย่างเงี้ย
พี่ถ้าฝากถึง ผู้หลักผู้ใหญ่เส้นนี้เอาไงดี ช่วยซ่อมหน่อยนะ น้ำไม่เอาอะไรมากนะบอกซ่อมหน่อยแค่นั้นเอง
น่าตกใจอ่ะตอนขึ้นรอบแรกอะแบบ
นี่สติสตังยังไม่กลับมาเลยนะเนี่ย
มันนิ่งเลยมันนิ่งเลย
มันเอ๋อไปเลยอะ survey วันนี้มันมาก
ไม่มาด้วยแล้ว
ถ้าบริการเท่าไหร่เผื่อคนอยากจะมาเล่น
อย่ามาค่ะไม่ต้องมาเล่นค่ะ
อ๋อเหรอ
อยากจะโต้คลื่นก็ไปทะเลค่ะไม่ต้องมาตรงนี้ค่ะ
บริการหมวกกันน็อกฟรีด้วยพี่เขาบอกว่าเขาอะยังรู้ว่ามันใช้เส้นทางกันประจำ
นะ ใช่
แต่ถ้ารถที่เพิ่งมาใหม่อะประสบอุบัติเหตุเยอะ
ที่เขารู้
แล้วไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์นะรถเก๋งก็พัง
จริงโช้คแตกหมดอะ
ใช่ขอบคุณพี่วินด้วยไปวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาออกไงเนี่ยเอาออกไงเนี่ย
<laughs> หนูชอบพี่เผือกใส่หมวกใบนี้นะ
มันซ้อมหมวกซ้อนหมวกคุณงงไปหมดแล้วเนี่ย